สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ เราจะมาเรียน เขียนโปรแกรมภาษา C นะครับ หลังจากครั้งที่แล้วเนี่ย พวกเราได้ ทดลองเขียนโปรแกรมภาษา C ด้วยคำสั่ง printf ไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนการใช้คำสั่ง scanf นะครับซึ่งเป็นคำสั่ง สำหรับรับข้อมูลจากผู้ใช้ เข้ามาในโปรแกรมของเรานะครับแล้วก็ นำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยไปทำการประมวลผลต่อไป นะครับ หลังจากที่ นักเรียน ทำการติดตั้งโปรแกรม Dev C plus plus เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาลองเขียนโปรแกรม ด้วยคำสั่ง scanf กันนะครับ อันดับแรกนะครับหลังจากลงโปรแกรมเสร็จแล้วเนี่ยนะครับให้นักเรียนมาเปิดโปรแกรมนะครับก็มาที่ Start นะครับ มาที่ All Program แล้วก็ มองหา ชื่อโปรแกรมตัวนี้นะครับแล้วก็เปิด ตัว Dev C plus plus ขึ้นมา เวลาที่เราจะทำการ เขียนโปรแกรมนะครับครูเคยบอกไปแล้วว่า ให้พวกเราทำการสร้าง หน้าเอกสารเปล่าๆเนี่ยขึ้นมาก่อนหนึ่งหน้านะครับ วิธีการก็คือมาที่เมนูไฟล์ มาที่ New นะครับแล้วก็ Source File ตัวนี้ เราก็จะได้พื้นที่สำหรับการเขียนโปรแกรม นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับครูก็จะ เขียนตัวอย่างให้ดู พร้อมกับอธิบายให้ฟังไปเลยนะครับ โปรแกรมที่เราจะ ฝึกเขียนกันวันนี้นะครับก็คือ โปรแกรม แปลงหน่วย นะครับโปรแกรมแปลงหน่วยก็คือ เป็นโปรแกรมที่แปลงจาก หน่วยหนึ่งไปยังอีกหน่วยหนึ่งเช่น แปลงจากเมตรไปเป็นเซนติเมตร หรือแปลงจากกิโลกรัมไปเป็นกรัม นะครับซึ่งในการแปลงหน่วยเนี้ย นักเรียนจำเป็นจะต้องทราบว่าหน่วยที่เรา จะแปลงไปเนี่ย มีสูตรว่าอย่างไร นะครับเช่น สมมุติว่าต้องการแปลงจากหน่วยเมตร ไปเป็นเซนติเมตร นะครับ นักเรียนต้องทราบว่า หนึ่ง เมตรเนี่ยมีกี่เซนติเมตร นะครับ ซึ่ง หนึ่ง เมตรเนี่ย มี หนึ่งร้อย เซนติเมตร นะครับ ฉะนั้นว่าถ้าเราต้องการจะแปลงจากเมตรไปเป็นเซนติเมตรเนี่ย เราก็จำเป็นจะต้องเอา หนึ่งร้อย ไปคูณกับจำนวนเมตร เพื่อให้ได้ จำนวนเซนติเมตรออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างกันนะครับ อันดับแรกนะครับ สิ่งที่นักเรียนต้อง ทำเสมอก็คือ การ include ไฟล์ เข้ามานะครับ จำเป็นมากนะครับตัวนี้ อันดับที่สองก็คือ จะต้องประกาศฟังก์ชัน main ขึ้นมานะครับ ทันไหมครับ อ่า ทีนี้ ก่อนที่เราจะใช้คำสั่ง scanf เนี่ย อืม มันจะต้องมีตัวแปรนะครับ ซึ่งเรื่องของตัวแปรเนี่ย ครูเคยสอนไปแล้วนะครับ อ่า ตัวแปรก็คือชื่อที่ใช้แทนพื้นที่ในหน่วยความจำนะครับ เพื่อที่จะให้เราสามารถอ้าง อ้างอิงหรือเรียกใช้ข้อมูลที่เก็บในหน่วยความจำ ได้นะครับ ทีนี้ตัวอย่างเนี้ยนะครับ ครูจะลองประกาศตัวแปร เป็น ทศนิยมนะครับ ถามว่าทำไมจะต้องประกาศเป็นทศนิยม การประกาศเป็นทศนิยมเพราะว่า โปรแกรมที่เราจะแปลงเนี่ยมันเป็น โปรแกรม แปลงหน่วยซึ่งสูตรที่ใช้มันมันมีทั้งคูณและหารนะครับ ถ้าเราแปลงจากหน่วยใหญ่ไปเป็นหน่วยเล็ก เช่นจากเมตรไปเป็นเซนติเมตรเนี่ย ซึ่งเรารู้ว่าเมตรมันใหญ่กว่าเซน อันนี้จะเป็นการแปลงจากใหญ่ไปเล็ก สูตรมันจะใช้การคูณ ซึ่ง ไม่มีปัญหา นะครับ เราสามารถใช้เป็นจำนวนเต็ม ได้ แต่ว่าถ้านักเรียนต้องการแปลงจากหน่วยเล็ก ไปเป็นหน่วยใหญ่ เราจำเป็นจะต้องนำ ตัวเลขมาหารกัน ซึ่งบางครั้งผลลัพธ์อาจจะอยู่ในรูปของทศนิยม ถ้าเราไม่ประกาศตัวแปรเป็นทศนิยมแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย ก็จะไม่ถูกต้อง ก็คือถ้าเป็นทศนิยมออกมาปุ๊บ มันก็จะปัดเศษนะครับ ครูก็เลยเลือกใช้ตัวแปรที่เป็นทศนิยมนะครับ ก็คือชนิดของตัวแปรก็คือ float นะครับ ครูก็ประกาศ อันนี้ครูตั้งชื่อตัวแปรว่า unit นะครับ แล้วครูก็กำหนดค่าเริ่มต้นให้ก็คือเท่ากับศูนย์ นะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าค่าเริ่มต้นของมันคือศูนย์จริงๆนะครับ อันดับต่อมา เราก็ มา พิมพ์ชื่อโปรแกรมเรานิดนึงนะครับ ว่าโปรแกรมเราคือโปรแกรมอะไร อันนี้ครูจะลองแปลงจาก เมตรไปเป็นเซนติเมตรนะครับ ครูก็พิมพ์ว่า เมตรแล้วกันนะครับ to เซนติเมตร cm นะครับ เมตรนะครับ อย่างนี้นะครับ ทีนี้ครูก็ใส่ backslash n นะครับ เพื่อให้มันขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เราเรียนไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ อันนี้ ตรงบรรทัดนี้นะครับ เป็นการแสดงข้อความ ตัวนี้ออกมานะครับ เป็นการแสดงข้อความตัวนี้ออกมา บรรทัดถัดมานะครับ ก็คือครูจะ เขียน ข้อความเพื่อที่จะรับข้อมูลจากผู้ใช้เข้ามานะครับ ครูก็ใช้คำสั่ง printf แล้วครูก็บอกว่า value เท่ากับ อันนี้หมายถึงอะไร หมายถึงว่าครูต้องการให้แสดงข้อความบอกว่าค่าที่ผู้ใช้จะกรอกเข้ามาเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ นะครับ จากนั้นครูก็ โอเค ตรงนี้เข้ามา จากนั้นครูก็จะใส่คำสั่งรับข้อมูลนะครับ ก็คือคำสั่ง scanf นะครับ scanf นะครับ ถามว่าทำไมต้องพิมพ์ในบรรทัดเดียวกัน จริงนักเรียนสามารถพิมพ์คนละบรรทัดอย่างนี้ก็ได้ นะครับ หรืออย่างนี้ ก็ไม่ผิด ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่า คำสั่งแต่ละบรรทัดของภาษา C จบด้วยเครื่องหมายเซมิโคลอนนี้ นะครับ เราจะพิมพ์ต่อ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 กันมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้บรรทัดนี้นะครับ ตรงนี้นะ มันจะแสดงข้อความว่า value เท่ากับตัวนี้ จากนั้นคำสั่ง scanf ตัวนี้นะครับ จะเป็นการ รับ ข้อมูลจากผู้ใช้ percent f ตัวนี้หมายความว่าให้รับเป็นทศนิยมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ unit คือชื่อตัวแปร แต่ถามว่าทำไมต้องมี and เครื่องหมาย and เนี่ยนะครับ ข้างหน้า unit ตัวนี้เป็นการบอกว่าข้อมูลที่รับเข้ามาเนี่ย ให้ไปเก็บอยู่ใน หน่วยความจำ ที่ตัวแปรชื่อ unit จองอยู่ ไม่ใช่เอามาเก็บอยู่ในชื่อนะครับ ก็คือเวลาที่เราประกาศตัวแปรชื่อ unit เนี่ย จะเป็นการไปจองพื้นที่ นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือคล้ายๆกับ พวกเราไป เช่าโรงแรม ไปเช่าโรงแรม พอเราบอกว่าเช่าห้อง ชื่อ unit นะครับ unit เนี่ยก็หมายถึงป้ายที่ไปแปะ ข้างหน้าห้องบอกว่า ในห้องเนี้ย เป็นของ unit นะ หรือว่าพื้นที่ที่อยู่ข้างในโรงแรมเนี่ยห้องเนี้ย นะครับเป็นของ unit แต่เวลาที่เราจะเอาข้อมูลพวกพวกเสื้อผ้าหรืออะไรเนี่ยเราไม่ได้เอาไปห้อยไว้ที่ป้ายชื่อ แต่เราจะเอาเข้าไปในห้อง นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน การใช้เครื่องหมาย and นำหน้า unit หมายความว่า ให้โปรแกรมเนี่ยรับข้อมูลจากผู้ใช้มาเสร็จแล้วเอาข้อมูลเนี้ย ไปเก็บไว้ในพื้นที่ที่ unit จองไว้ นะครับ โอเค พอจบบรรทัดนี้เสร็จนะครับ เราก็จะได้หน่วยซึ่งเป็นหน่วยที่เราต้องการจะแปลงไปนะครับ อย่างโปรแกรมนี้ครูแปลงจากเมตรเป็นเซนติเมตร หมายความว่า บรรทัดนี้ครูก็จะรับหน่วยที่มันเป็นเมตรเข้ามานะครับ ทีนี้พอเราต้องการจะแปลง ไปเป็น หน่วยเซน หน่วยเซนติเมตรเนี่ยนะครับ เราก็ แสดงค่ามันออกมานะครับ บรรทัดนี้ก็จะแสดงผลลัพธ์จากการแปลงนะครับ ผมก็จะใส่คำว่า answer ก็คือคำตอบจากการแปลงแล้วเนี่ยได้ว่ายังไง นะครับผมก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ ใส่ percent f percent f หมายถึง ค่าที่จะปริ้นหรือแสดงออกหน้าจอหลังเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยเป็นทศนิยม นะครับ จากนั้นพอหลังตัวเลข ที่จะได้จากการแปลงแล้วเนี่ย ครูก็จะใส่หน่วยมันนิดนึงนะครับ ก็คือ ซี เอ็ม ซี เอ็ม ก็คือเซนติเมตร มันจะดูดีขึ้นก็คือว่าพอโปรแกรมเราพิมพ์คำว่า answer เท่ากับ กี่เซนล่ะนะครับ ผลลัพธ์มันก็จะออกมาตรง percent f นะครับ พอถัดมาปุ๊บมันก็จะมีคำว่าเซนติเมตรเขาก็จะได้รู้ว่าคำตอบของเราเนี่ยออกมาเป็นหน่วยเซนนะ นะครับ จากนั้นครูก็จะพิมพ์ ข้อมูล ที่อยู่ ข้างใน unit ออกมา แต่ถ้าเราพิมพ์ออกมาเฉยๆอย่างเงี้ย มันไม่ถูก ใช่ไหมครับ เพราะว่าหน่วยที่เรารับเข้ามาอยู่ใน unit จากบรรทัดนี้ มันเป็นหน่วยเมตรตัวนี้ แต่ผลลัพธ์เราต้องการเป็นเซนติเมตร ซึ่งเรารู้ว่า หนึ่ง เมตรมีร้อยเซน นะครับ ฉะนั้นว่าเราก็ต้องเอาจำนวนเมตรเนี่ยมาคูณกับ หนึ่งร้อย นะครับ จากนั้นเราก็ ให้มันหยุดรอเวลาที่เราจะดูผลลัพธ์นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมก็คือ return ศูนย์ นะครับ อันนี้ก็คือ เสร็จแล้วเป็นโปรแกรมแปลงสูตร การแปลงจะอยู่ตรงนี้นะครับ เมตรไปเป็นเซนก็คือเอาจำนวนเมตรมาคูณกับหนึ่งร้อยนะครับ ก็จะได้คำตอบเป็นเซนติเมตร ทีนี้เราจะลองดูผลลัพธ์เรานะครับ ครูก็จะมาที่ execute นะครับ มันจะมีคำสั่งที่เคยสอนไปแล้วก็คือคำสั่ง compile กับ run นะครับ แต่ว่าเราสามารถใช้ คำสั่งลัดได้ก็คือ compile and run หมายความว่าทำพร้อมกันเลยนะครับ ครูก็จะลองอันนี้ให้ดูนะ compile and run นะครับ จากนั้นถ้าเรายังไม่ได้เซฟโปรแกรม มันก็จะให้เราเซฟก่อน อันนี้ครูเซฟเลยนะครับ เซฟเสร็จปุ๊บ อ่า อ่า โอเค ฟ้องนะครับ โทษที ลืมนะครับ อ่า รันดูผลลัพธ์ใหม่นะครับ อันนี้ก็คือผลลัพธ์จากโปรแกรมของเรานะครับ โปรแกรมของเราก็คือเมตรเป็นเซนติเมตรนะครับ ทีนี้เราก็จะกรอก ทดลองกรอก กรอกหน่วยที่มันเป็นเมตรลงไป เช่น สอง เมตร ครูใส่เลขสองนะครับ แล้วผลลัพธ์จะออกมาเท่าไหร่ จะเป็นกี่เซนนะครับ ครูก็ enter นะครับ นี่ผลลัพธ์ของเราก็จะได้ว่า สองร้อย เซนติเมตร เห็นไหมครับ อ่า โอเค อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ โปรแกรมแปลงหน่วยอย่างง่ายๆของเรานะครับ ซึ่ง นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ ในชีวิตประจำวันได้นะครับ เดี๋ยวครูจะลองสาธิตให้ดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับ เพื่อ ให้เกิดความเข้าใจนะครับ ครูจะลองแปลงจากกรัมไปเป็นกิโลกรัมนะครับ จากกรัมครูมาลองดูซินะครับ กรัมไปเป็น กิโลกรัมนะครับ ซึ่ง นักเรียนต้องทราบสูตรด้วยนะครับ อย่างกรัมไปเป็นกิโลกรัมเนี่ยนะครับ มันแปลงจากหน่วยเล็กไปเป็นหน่วยใหญ่ถูกไหมครับ สูตรมันก็คือ หนึ่งพัน กรัมเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม นะครับ ฉะนั้น ถ้านักเรียนต้องการแปลง นะครับ เมื่อเราทราบจำนวนกรัมแล้วเนี่ย เราก็ต้องเอาจำนวนกรัมมาหาร ด้วยพัน เพื่อให้ได้คำตอบเป็นกิโลกรัมนะครับ โอเค อันนี้ครูเปลี่ยนแล้วนะครับ ครูก็จะมาแปลงนะครับ ผลลัพธ์ของเราเป็นกิโลกรัมนะครับ ครูก็ใส่ว่ากิโลกรัม ถูกไหมครับ หน่วยที่รับมาตรงเนี้ย ตรงเนี้ยจากบรรทัดเนี้ย ก็คือเรารับกรัมเข้ามาตรงนี้นะครับ ฉะนั้นจำนวนกรัมมีเท่าไหร่ก็ตาม เราต้องเอามาหารด้วย หนึ่งพัน นะครับ เพราะ หนึ่งพัน กรัมเป็น หนึ่ง กิโลกรัม โอเค เสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับ ทีนี้มาลองดูผลลัพธ์นะครับ ครูก็มา compile and run โอเค นะครับ อันนี้กรัมเป็นกิโลกรัม สมมุตินะครับว่าครูใส่ว่า ห้าร้อย กรัม เป็นกี่กิโลกรัมนะครับ ก็ enter ก็จะได้คำตอบว่า ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม ถูกไหมครับ อ่า โอเค ทีนี้มาลองดูอีกสักหนึ่ง สมมุตินะครับ ครูบอกว่า สี่พันห้าร้อย กรัม เป็นกี่กิโลกรัม คำตอบก็คือ สี่จุดห้า กิโลกรัมนั่นเองนะครับ จะเห็นว่าเมื่อในโปรแกรมเราเนี่ยใช้ตัวแปรซึ่งเป็นทศนิยม คำตอบก็จะถูกต้องนะครับ คือจะไม่มีการปัดเศษนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างโปรแกรมอย่างง่ายๆนะครับ ที่เป็นการประยุกต์ใช้คำสั่ง scanf นะครับ ในการรับข้อมูลจากผู้ใช้เข้ามานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้เขียนโปรแกรมได้หลายรูปแบบนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ก็จบการเขียนโปรแกรมรับข้อมูลด้วยคำสั่ง scanf นะครับ ก็หลังจากนี้ก็ให้นักเรียนทุกคนเลยนะครับทำการเขียนโปรแกรมแปลงหน่วยจำนวนหนึ่งหน่วยนะครับ หน่วยอะไรก็ได้นะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมตร เป็นมิลลิเมตร กรัม เป็นตัน หรือกรัม เป็นขีด หรือเซนติเมตร เป็นมิลลิเมตร หรือไร่ไปเป็นงานนะครับ หรืองานไปเป็นตารางวา อะไรพวกนี้นะครับได้เยอะแยะเลยนะครับให้นักเรียนเลือกมาหนึ่งหน่วย แล้วก็เขียนเป็นโปรแกรม ทำการส่งในห้องเรียนออนไลน์เหมือนเดิมนะครับคำสั่ง โดยละเอียดเนี่ยนะครับจะมีอยู่ในห้องเรียน อยู่แล้วนะครับให้นักเรียนทำการเข้าไปในห้องเรียนออนไลน์ นะครับแล้วก็ไปดูคำสั่งในงานครั้งที่ห้า นะครับแล้วก็ทำการเขียนโปรแกรมเหมือนครั้งที่แล้วนะครับก็คือพอเขียนเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้นักเรียนเนี่ยครอป หรือคัดลอกโค้ดเนี่ยไปวาง ในห้องเรียนออนไลน์เหมือนเดิม นะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการ สอนการเขียนโปรแกรมด้วยคำสั่ง scanf เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ